はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาให้คำแนะนำสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่จะมาเล่นตัวเกม pso2 New Genesis ในปี 2025 นี้กันนะครับแล้วก็จะรวมไปถึงผู้เล่นที่หายไปนานเล่นใน patch แรกๆแล้วก็ทิ้งช่วงยาวไปเลยเนี่ยถ้าจะกลับมาเล่นนะเราควรจะแบบเน้นอะไรดีควรจะหาอุปกรณ์อะไรมาใช้งานกันดีก็จะมาพูดถึงกันนะครับก็ขอเริ่มจากจุดที่ต้องมาเน้นกันก่อนเลยนะครับก็สำหรับคนที่แบบเป็นผู้เล่นหน้าใหม่เข้าเกมมาสร้างตัวละครเสร็จแล้วเราควรจะเน้นอะไรเน้นแบบว่าทำเป็นงานเสริมงานหลักหรือว่าทำอะไรกันดีก็จะขอแนะนำว่าให้เน้นที่ตัวงานนะครับมันจะเป็น task นะซึ่งมันจะเป็นตัวงานที่เป็น main หรือก็คืองานหลักนะครับซึ่งงานหลักตรงเนี้ยก็คือเป็นเนื้อเรื่องเป็น story ของตัวเกมนะครับก็คือเล่นตามเนื้อเรื่องของตัวเกมไปได้เลยนะครับแบบว่าจะมีการปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆอย่างเช่นการปลดล็อก cocoon ปลดล็อกตัวเสาลิวเคอร์ดีไว้ปลดล็อกเมืองต่างๆตามบทอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งใน patch ตอนนี้เนี่ยได้มีการปรับของรางวัลที่เป็น EXP ของรางวัลนะครับของการเล่นตัว main task เนี่ยไปค่อนข้างจะเยอะมากจากใน patch แรกแล้วนะก็คือมันจะมีการให้ EXP นะครับค่อนข้างจะเยอะคือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี EXP แบบเป็นก้อนโตๆอ่ะอยู่แค่บางช่วงเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ได้มีการถัวเฉลี่ยเนี่ยให้ XP นะครับมันสามารถรับได้เยอะตามแต่ละช่วงที่เราสามารถเลเวลได้ไวมากๆในตอนแรกๆกันเลยทีเดียวนะครับก็อย่างเช่นในงานตอนช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็จะแบบว่ามี XP ให้แบบหลัก 50,000 EXP 50,000 XP ในตอนแบบว่าเลเวลประมาณสัก 10-20 เนี่ยจะว่าให้แบบเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พอในช่วงท้ายๆของบทหนึ่งเนี่ยก็จะแบบให้ XP แบบหลักแสนบ้างแล้วก็ตอนจบนั้นให้ EXP 300,000 ก่อนที่จะเข้าสู่บทที่2ต่อไปนะครับบท2ก็ EXP ให้แบบ500,000 ต่อช่วงบ้าง 600,000 EXP 700,000 EXP หลังๆเนี่ยเป็นแบบหลักล้าน EXP แบบ1,500,000 กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งการได้ EXP แบบหลักล้านแบบรัวๆต่อเนื่องกันเนี่ยมันทำให้เราเลเวลแบบว่าถึง 65 ได้แบบเร็วมากๆตั้งแต่ในช่วงบท 4 กันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพียงแค่เน้นทำตัว story เท่านั้นเองนะนี่ก็คือจะเป็นจุดที่อยากจะให้เน้นกันนะครับว่าให้เล่นตัวเนื้อเรื่องหลักก่อนเพื่อทำการปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆปลดล็อกให้ XP แบบค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เป็นการเปิด map กันด้วยนะครับคือในตอนแรกเนี่ยเรายังไม่สามารถไปได้ทุกที่ของตัวเกมนะคือจะไปได้แค่ฝั่งของ Area โซนแรกเท่านั้นแล้วก็มีการปลดล็อกโซนที่2ก็คือเป็นฝั่งทะเลทรายรีเทมเขต3ก็จะเป็นฝั่งของเขตหิมะคูวาริซูแล้วก็ฝั่งที่4ก็คือจะเป็นสุเทียเขตภูเขาไฟลาวานะครับแล้วก็จะมีตัว quest เสริมแบบว่าแบบไปลงหอคอยลูเชียลูที่อยู่บนฟ้าตรงนู้นบ้างหรือไม่ก็แบบเป็นฝั่งของเดเวซิตี้อะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะครับก็คือในช่วงแรกเนี่ยให้เน้นทำตรงนี้เป็นหลักนะแล้วก็จากนั้นเนี่ยในระหว่างที่เรากำลังทำเรื่องหลักนะครับก็จะแนะนำว่าให้ไปเล่นตัว quest Cocoon กับ Tower นะครับก็คือจะเป็นแถวๆนี้ อันนี้นะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์ของตัว quest Cocoon ส่วน tower ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวอะไรนะเป็นหอคอย ซึ่งตัว quest พวกนี้นะครับมันจะมีการให้สิ่งที่เรียกว่า skill point สำหรับตัว skill point นะครับเราสามารถรับได้จากการที่เล่นตรงส่วนนี้ ถ้าหากเป็น tower เนี่ยให้บวก 4 แต้ม cocoon แต่ละที่นะครับจะให้บวกอยู่ที่ 1 แต้มcocoon พวกเนี่ยให้ skill point หมดเลยนะครับ skill point 1แต้มบ้าง แล้วก็ตอนที่ทำการเปิดโซนใหม่มานะครับแล้วก็รู้สึกว่าเรา power ยังไม่ถึงอะไรยังไม่ถึงเนี่ยก็จะให้แนะนำว่าให้ไปเล่นพวก cocoon กับ tower ไปตามหาให้เจอนะครับแล้วเราจะสามารถทำการปลดล็อกตัวแต้ม skill point ได้ แล้วก็จะมาใช้ในการอัพเรื่องเกี่ยวกับ skill ของแต่ละคลาสกันต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือใน patch ตอนเนี้ยกราฟ skill point นั้นเราสามารถ reset ได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นถามว่าใครที่แบบผู้เล่นหน้าใหม่มาแล้วกังวลว่าอุ๊ยเราจะอัพ skill ผิดหรือเปล่าไม่ต้องกังวลไปนะครับ patch ตอนนี้เราสามารถเพิ่มลด skill ได้ตามใจชอบโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรกันแล้วนะอ่ะก็จะเป็นเรื่องที่ 2 ที่เป็นเรื่องของตัวแต้ม skill point นะครับจากนั้นเรื่องที่ 3 อันนี้น่าจะเป็นข้อกังวลสำหรับผู้เล่นทั้งใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่กลับมาเล่นด้วย ก็คือจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ หรือก็คือเป็นตัวอาวุธกับชุดเกราะของเราได้เองนะครับว่าเราควรจะใช้อะไรกันดีในช่วงแรกๆ แล้วก็หลังจากนั้นไปใช่ไหมครับ ซึ่งสำหรับในตอนแรกสุดนะครับมีอะไรให้ใช้ได้ใช้ไปก่อนเลย ก็อย่างเช่น ในตอนที่เราเล่นตัว main task นะครับที่เป็นเรื่องหลักนะ ก็คือมันจะเป็นงานของริวลินอันนี้นะครับแบบว่าให้ไปเล่น cocoon แล้วก็กลับมาทำการอัพตัว class skill นะครับพอถึงตรงเนี้ยมันจะมีการให้ตัวอาวุธกับชุดเกราะที่เป็นในช่วงซีรีส์แรกก็คือเป็นซีรีส์เรเนสานะครับรู้สึกว่าจะเป็นตัว item ชิ้นนี้ อ่ะก็จะเป็นตัวอาวุธประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวอาวุธซีรีส์เรเนสาที่มันจะมีการแจกมาฟรีๆในตอนแรกๆของตัวเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ก็เป็นอาวุธที่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ แต่ก็มีการบวกแบบ 29 มาให้ แล้วเราก็สามารถใช้ได้แบบยาวๆไปเรียกได้ว่าจนถึงตอนช่วงทะเลทรายได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่อาวุธนะ มันจะมีการแจกชุดเกราะที่เป็นซีรีส์เรเนสามาด้วยเช่นกันนะครับ ก็สามารถใช้ชิ้นพวกนี้แหละในการเล่นในช่วงแรกไปก่อน แล้วก็พอเข้าสู่ฝั่งของเขตทะเลทรายปุ๊บ มันจะมี side task หรือก็คือเป็นงานเสริมนะครับ มันจะเป็นงานเสริมของตัวหุ่นยนต์นะครับ ที่มันจะมีชื่อว่ากุยเดนนั่นเองนะครับ จะเป็นหุ่นยนต์เผ่าแคที่อยู่ในเมืองของฝั่งเขตทะเลทรายรีเทมนะครับ ซึ่งมันจะเป็นงานเสริมที่ให้ของรางวัลเนี่ยเป็น EXP 100,000 กันเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นงานที่มีเงื่อนไขที่ว่าขอให้มีการเก็บเลเวลคลาสเนี่ยให้ถึงเลเวล 20 มีการบวกอาวุธกับชุดเกราะเนี่ยให้ถึงบวก 50 ให้ได้ แล้วก็มีการปลดล็อก potential อาวุธเนี่ยถึงเลเวล 3 นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนรับ quest มาใน ครั้งแรกสุดของ ID เนี่ยเราจะรับตัวอาวุธกับตัวชุดเกราะที่เป็นตอนนั้นมากันด้วยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นอาวุธซีรีส์ EVO นะก็คือเนี่ยเราก็สามารถนำของที่เขาให้มาเนี่ยไปทำการบวกต่อก็สามารถผ่านงานแบบง่ายๆมีการรับ XP แบบหลักแสนแล้วก็ยังได้รับอาวุธกับชุดเกราะที่สามารถใช้ได้ยาวๆต่อไปกันด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับก็เป็นงานเสริมหนึ่งที่แนะนำว่าให้ไปทำด้วยก็แล้วกันแล้วนะแล้วก็จากนั้นนะครับก็จะข้ามมาตอนเลเวล65กันเลยคือจากการที่เราเข้าแบบฝั่งทะเลทรายได้ให้ XP แบบว่าหลัก 500,000 หลักล้านอะไรกันอยู่แล้วนะครับมันทำให้เราเก็บเลเวลได้ค่อนข้างจะไวมากแล้วเราก็จะถึงเลเวล65พอถึงเลเวล65นะครับมันจะมีงาน limited ขอย้ำก่อนว่าอันนี้เป็นงาน limited เป็นงานที่มีการจำกัดระยะเวลานะครับก็คือจะเป็นตัวเซตงานเข้าบนตรงนี้ทั้งหมดเลยมันจะเป็นเซตงานที่มีเงื่อนไขที่ว่าให้เก็บเลเวลคลาสนั้นๆนะครับให้ถึงเลเวล65ก็คือถ้าหากว่าเก็บเลเวลถึง65ปุ๊บมันจะมีการแจกอาวุธประจำคลาสนั้นเนี่ยมาจนครบกันเลยนะครับอย่างเช่นถ้าหากว่าเล่นเป็นคลาส Hunter ถึงเลเวล65ปุ๊บเราจะได้รับทั้งตัวอาวุธดาบ Wire Lance แล้วก็ Partisan นะครับ3ชิ้นนี้เราได้มาทั้งหมดกันเลยนะซึ่งมันจะเป็นอาวุธ11ดาวนะครับใส่ได้ตอนเลเวล65เป็นต้นไปแล้วก็จะเป็นอาวุธที่ทำแบบขอมาเสร็จสรรพกันแล้วนะครับมีการตีบวกมาให้เรียบร้อยปลดล็อก potential มีตัวออฟฟิกซ่ามีการใส่อเมนเนี่ยมาจนครบเรียบร้อยนะครับนี่คืออาวุธที่เรียกได้ว่าสามารถเล่นได้ยันจบเกมกันเลยทีเดียวนะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นของคลาส Hunter ก็ขันสำหรับ Ranger ก็จะให้เป็น Assault Rifle ให้เป็นปืนใหญ่คลาส Force ก็ให้เป็นตัวล็อตกับอาทาริสมาประมาณนี้นะครับซึ่งแต่ละคลาสเนี่ยก็จะได้อาวุธที่แตกต่างกันไปแล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าหากว่าสามารถเก็บแล้วถึง65ได้จะคลาสไหนก็ได้เลยนะครับระดับชุดเกราะ3ตัวนี้ก็คือเป็นชุดเกราะที่แบบมีการบวกมาให้สามารถมาพร้อมให้แบบเสร็จสรรพกันเลยนะครับแล้วก็พลังโจมตีนั้น สำหรับพลังโจมตีนะครับดูนี่มีการบวกพลังโจมตีนะครับอยู่ที่ 36% ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยการทำเปอร์เซ็นต์สูงขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ว่าตัวเกมใจดีมากบวก 90 มาให้พลังป้องกันก็เยอะแสงเมนเรียกได้ว่าพลังโจมตีเนี่ยก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับก็คือสามารถใช้ได้แต่ตอนเลเวล65เนี่ยไปยันแบบตอนเลเวล 95 แล้วก็เลเวล 100 กันต่อแบบได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่แจกมาแบบฟรีๆขอแค่เก็บเลเวลถึง 65 ได้ก็พอแล้วนะครับซึ่งงานเซตนี้ทั้งหมดเนี่ยสามารถทำได้จนถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2025 ขอย้ำนะครับวันที่ 4 เดือน 6 กันเลยทีเดียวนะแล้วก็ต่อให้เราเร็วที่ 4 เดือน 6 ไปแล้วมันก็จะมีงานแบบเนี้ยวนมาอีกแต่ว่ามันก็อาจจะมีการเปลี่ยนอาวุธให้แบบมันแบบเป็นไปตามแต่ละ gen แต่ละ patch กันไปนั่นเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุดที่เรียกว่าแจกอุปกรณ์ที่เราสามารถใช้ได้ยันจบเกมแล้วถ้าหากถามว่าพอเราเล่นจนจบเกมปุ๊บแล้วอยากได้อาวุธกับชุดเกราะที่ดีกว่านี้ทำได้ไหมคำตอบก็คือทำได้นะครับอย่างเช่นถ้าให้เทียบกับตัวชุดเกราะที่เรียกได้ว่า น่าจะ meta ที่สุดใน patch ตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นชิ้นนี้จะเป็นชุดเกราะ 10 ดาวที่เป็นขั้นอัปเกรดของตัวซีรีส์เอคุทาชิสุนะ ก็คือมันจะเป็นซีรีส์ไตรนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวชุดเกราะอันนี้เนี่ยผมได้มีการใส่แบบว่าค่าสุดๆกันแล้ว ซึ่งถ้าหากมาเทียบกับชุดเกราะชิ้นนี้นะครับนี่คือชุดเกราะที่มีการแจกมาตอนเลเวล65 นะครับ ก็จะมีการบวกพลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 36%ใช่ไหมแล้วถ้าหากมาเทียบกับชิ้นนี้ปุ๊บ ก็จะเห็นนะครับว่าชิ้นเนี่ยบวกพลังโจมตี 43% ในขณะที่ชิ้นนี้บวก 36% นะครับ อันนี้ต้องขอบอกก่อนว่าเป็นการใส่ augment แบบของจริงทั้งหมดใส่แบบว่าหลอดสูงสุดของตัวเกมกันเลย ก็จะสามารถดันพลังโจมตีเนี่ยได้มากขนาดนี้ แต่ขนาดดันมากขนาดนี้นะครับ มันต่างกันแค่ประมาณสัก7%ใช่ไหมประมาณสัก 7%เห็นจะได้นะครับ ก็เป็นส่วนต่างนิดๆหน่อยๆสำหรับตัวอาวุธแบบขั้นสูงสุดที่เราต้องมีการทำเองกับตัวชุดเกราะที่มีการแจกมาแบบฟรีๆแบบนี้นะครับ คือเนี่ยมันใช้งานตั้งแต่ตอนเลเวล65 ด้วยแหละ มันเลยทำให้มันไม่ได้แบบดีเวอร์ขนาดนั้น แต่ก็สามารถใช้ได้ยันจบเกม ขอย้ำนะครับว่าสามารถใช้ได้ยันจบเกมกันเลยนะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะจริงจังไปหาชุดเกราะทำอะไรกันไปเนี่ย ก็สามารถไปฟาร์มหากันได้ บอกกับว่า patch ตอนนี้มีการเพิ่มทั้งตัว boost ต่างๆ มีทั้งตัว quest อย่างเช่นตัว limited quest นะครับ limited quest ที่เรียกได้ว่าให้ของกันแบบง่ายๆ มีเรื่องของตัว urgent quest quest ต่างๆ ที่เราก็สามารถรับของดีๆเนี่ยมาใช้งานกันได้นั่นเองนะครับ ก็ลองไปหากันดูกันละกันนะ โอเคครับและนี่ก็เป็นคำแนะนำในช่วงแรกสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่เพิ่งจะกลับมาเล่นนะครับว่าเราควรจะได้อะไรกันดี อย่างแรกก็คือเป็นการเล่นตัวในเรื่องหลักนะครับที่สามารถปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆปลดล็อกแผนที่ใหม่ๆ EXP ที่ค่อนข้างจะเยอะมาก อย่างที่ 2 ก็จะเป็นการเน้นเล่นตัว quest โคคูณกับ tower อย่างน้อยๆสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะรับตัวแต้ม skill point แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์นะครับอาวุธกับชุดเกราะเนี่ยไม่ต้องซีเรียสสามารถใช้งานแบบว่าตอนแรกๆที่ให้มา ตอนเข้าฝั่งทะเลทรายก็มีการแจกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนที่เลเวล65ปุ๊บก็จะสามารถใช้งานตัวอุปกรณ์เนี่ยได้จากงานที่มีการแจกนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าสามารถใช้แบบยันจบเกมกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะแบบไปเล่นคลาสอื่น เราทำการเก็บเลเวลตันแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าใน patch ตอนนี้เวลาที่เราเลือกเล่น main class กับ subclass ตัว subclass เนี่ยมันได้ EXP จากที่ main class ได้นะครับ เยอะถึง 90%กันเลยทีเดียวนะ ก็คือถ้าหากว่าเราปลดล็อกการอะไรนะปลดล็อกเรื่องของ subclass มาแล้วปุ๊บเนี่ย EXP ของ main กับ sub นั้น มันจะไม่ได้ต่างกันมาก ก็คือถ้าหากว่าเลเวลหลักตันแล้วก็สามารถไปเล่นคลาสรองเนี่ยต่อกันได้ แล้วพอเล่นคลาสรองแล้วเป็นไง มันก็จะมีการแจกตัวอาวุธมาให้สำหรับตอนที่เราเลเวล 65 กันแล้วประมาณนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถเล่นได้ทุกคลาสเนี่ยอย่างสบายๆ แล้วก็ปัจจุบันนี้ในแต่ละโซนที่มีการเพิ่ม EXP นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีการเพิ่ม EXP เนี่ยให้แบบว่าค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ก็ลองไปวิ่งไปฟาร์มกันดูกันละกันนะครับ ยิ่งใครแบบว่ามีไอเทมตัว trigger เยอะก็สามารถไปลงตัว trigger สีเหลืองกันได้ แล้วก็สลับเทคนิคในการหาเงินหรือว่าไปหาอาวุธกับชุดเกราะที่ ดีกว่านี้เนี่ยก็เคยมีการทำคลิปแยกไปแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับแล้วก็ถ้าหากมีคำถามอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มากันได้เดี๋ยวก็จะมาตอบกลับมาทำคลิปกันต่อไปก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน